น้ำปูอย่างดี พุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ <laughs> 10 นิ้วนบนอบน้อมเพียงเกศเกสี ขออัญชลีนบวันทาขมาเจ้า กราบสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาทั้งหลายแล ทั้งพ่อแม่พี่น้องลุงป้ากะส่ำกันครับผม สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดบ่ โอ้ย มารยาทดีจัง <laughs> มื้อนี้ผู้ข้าดีเจบ่าวไทใต้บ่ทันได้มีแนวไปเด้อครับผม บ่ทันได้ไปทางใดเทื่อ กะกำลังสิกินข้าวเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยง มื้อนี้สินำเสนออันนี้ อันนี้ อันนี้ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ นำเสนอ <laughs> น้ำปูอย่างดี น้ำพริกน้ำปู จะตำน้ำพริกน้ำปูนะ <laughs> กินกับผักสดผักลวก แซ่บหลาย เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของทางภาคเหนือ ทางอุตรดิตถ์ ทางแพร่ ทางน่าน ทางเชียงราย เชียงใหม่ นี่ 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 น้ำปู น้ำปู พี่น้องทางเหนือเปิ้นเอิ้นน้ำปู <laughs> ตำน้ำปู เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอเมนูน้ำพริกน้ำปูแซ่บๆ แบบบ่าวไทใต้ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการตำสูตรลับเฉพาะจากเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ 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 และเจ้าคุณปู่นี่ <laughs> มันสิแซ่บส่ำใดเนาะครับเนาะ กินข้าวสวยนำกัน เดี๋ยวสิตำน้ำปูสู่กินเนาะครับเนาะ ว่าแล้วกะบ่ให้เป็นการเสียเวลา ไปตำน้ำพริก ตำแจ่ว อีสานเอิ้นแจ่ว ภาคกลางเอิ้นน้ำพริก ภาคเหนือนี่เอิ้นอะหยังกะบ่ฮู้อะเจ้า <laughs> บ่ฮู้เลย <laughs> ตำน้ำปูนะฮะ ไปแซ่บๆ นัวๆ ด้วยกันนะครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ กราบขอบพระคุณครับผม <laughs> ไป <laughs> พี่น้องครับ บัดนี้เฮาสิมาตำน้ำปูสูตรเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ และเจ้าคุณปู่ <laughs> วัตถุดิบของเราก็มีบักพริกนะครับผม โอ้ มื้อนี้ได้รับตากล้อง เกียรติจากตากล้อง ได้รับความกรุณาจากตากล้อง บักนาวครับผม คุณพี่วริยาเป็นตากล้องนะครับวันนี้ น้ำปลาร้านะครับ น้ำตาล อันนี้ขาดบ่ได้ครับเนี่ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสครับผม <laughs> น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำปูนะครับผม ขั้นตอนแรกกะบ่ยากครับ ตำบักพริก ใส่หน่อยใส่หลาย เอาแต่มัก มักเผ็ดกะใส่หลาย มักบ่เผ็ดกะใส่หน่อยครับผม แต่ว่าผมใส่จักครึ่งหนึ่งพอดีวะ พอดี นี่พอดี เสร็จแล้วเราก็ตำพริกนะครับ เบิ่งท่าตำโลดครับผม แซ่บบ่แซ่บเบิ่งท่าตำโลดครับผม เราจะไม่ใส่กระเทียมนะครับ คันใส่กระเทียมแล้วมันจางครับผม มันจืด มีบ่ใส่กระเทียม ใส่บักพริกนะฮะ ตำบักพริก ให้มันมุ่น ให้มันเละ ให้มันละเอียดดีๆ กะบ่ละเอียดหลายนะครับ กะบุบๆ ฟงใส่ตาพี่น้อง แต่ตำบักพริกนี่กะพอแห้งแล้ว พอแล้วครับ ตำพริกพอแล้ว ทีนี้ก็เอาน้ำปูใส่นะครับ นี่นะฮะ หน้าตาของน้ำปูนะครับ น้ำปูนี่เพิ่นเอาปูนานะครับ มาตำแล้วเคี่ยวเอาแต่น้ำมันเนี่ยครับ เนี่ยน้ำปูเนี่ยนะครับ เราก็ใส่น้ำปู ผมใส่ครึ่งช้อนนะ เพื่อความนัวนะครับ อีกหน่อยนึง ย่านบ่นัว พอบ่ อีกจักหน่อยอ่ะ โอเค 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 นะครับ เสร็จแล้วก็ตำอีกก่อน ตำน้ำปูนะครับ ตำน้ำปูกับพริกให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุง อันประกอบไปด้วยน้ำตาล มักหวานกะใส่หลาย ผงชูรสนี่ขาดบ่ได้จ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว คันมักส้มกะใส่หลายครับ สูตรมันบ่ตายโตครับผม เอาเป็นว่าเฮามักแบบใดเฮาใส่แบบนั้นเนาะครับเนาะ มักรสชาติจั่งใดเฮาปรุงเอา แต่ว่าวิธีการตำมันก็แบบนี้แหละครับ บางคนก็สิตำบ่คือผมดอกติ คิดว่า เอ๊ะ ตำบ่คือกันเฮ็ดจั่งใดเนาะติ ปีนท้องตำบ่ติ น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อความกลมกล่อม อ้าว สักช้อนหนึ่ง โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็นัว นัวทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำปลา โอเค นะครับ โอ้ ลืม น้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวน้ำอุ่นมาเติม นี่มาดูหน้าตามันครับ มาดูหน้าตามันทีนี้ ออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตากล้องซูมเลยครับผม ซูมเลยครับ ตากล้องครับ โอ้ย เห็นบ่ครับผม โอ้ย เป็นตาแซ่บครับผม นี่ได้แล้วครับ น้ำปูนะครับ กดสต็อปก่อนไหมเนี่ย เติมน้ำอุ่น เติมน้ำอุ่นจักหน่อย เอาจักหน้อยหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับทีนี้ อู้ แซ่บจังเลย ชิมดู ชิมดูรสชาติ ซิมเบิงครับ ซิมเบิง ซิมเบิง บ่หวานปานใด ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงชูรสด้วยหน่อยหนึ่ง มะนาวอีกเปียงหนึ่ง เรียบร้อยพอดีแล้วครับทีนี้ จับมับ แซ่บ ซิมเบิง ซิมเบิง อร่อยเลยครับผม ตักครับ นี่ตักใส่ถ้วยครับ ความที่เนาะ <laughs> นี่ เสร็จเรียบร้อย น้ำพริกน้ำปูครับผม <laughs> ไปกินครับบัดเนี้ย บ่คักอกคักใจนั่งใดก็เป็นตั้งกล้องสียากๆ จังใดบุญยังว่า อัน มันเห็นเบิดบ่พี่น้อง หรือว่าเห็นแต่หัวก็ <laughs> สมมุติว่าเห็นเบิดเอาเด้อ คันสมมุติว่ามันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวสวยครับบัดเนี้ย อาหารการอยู่การกินข้าวสวยของเฮามื้อนี้วันนี้ประกอบไปด้วย อันดับแรกก็ข้าวล่ะครับผม <laughs> สำคัญมาก ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ แล้วก็มีปลาทูทอดนะฮะ ปลาทูทอด ปลาที่ครับ เพราะมันสามโต คันทูนี่สอง <laughs> โอ้ย มุก 5 บาท 10 บาทก็เล่น <laughs> ไข่เจียว ไข่เจียวชะอมนะครับ ไข่เจียวชะอมแล้วกับปลาทู แล้วก็นี่พระเอกของอันเนื้อเรื่องในมื้อนี้ นี่น้ำปู น้ำพริกน้ำปู แจ่วน้ำปู พี่น้องตำแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ น้ำปูตำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยผักนางอ่างหญ้าหลายอันหลายอย่างเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาโลด ผักเต็มพาข้าว บักอึน้อย บักน้ำ บักเขีย บักมะระขี้นกนะครับ บักกระเจี๊ยบเขียว บักแตง บักผักขา ผักไซ บักกระถินใหญ่ <laughs> บักสะตอ <laughs> นะครับ นี่ บัดนี้เฮากะ กินข้าวแล้วครับบัดนี้นะครับ อันตากล้องก็บ่ทันได้หิวเทื่อว่าซั่นว่า พี่น็อตก็ได้ อยากอายเข้ากล้องก็บ่จัก เอื้อยก็ได้นะครับ อันดับแรก เฮากะ นี่ เอาบักอึซะก่อน บักอึ บักอึ ซิมพระเอกของเรื่องก่อนมื้อนี้นะครับ บักอึน้อยกับน้ำปูนะครับ เป็นจั่งใดลองเบิ่งดิ ลองเบิ่ง คำแรก คำแรกพี่น้องครับ คำแรก พอดีเป๊ะเลย แซ่บ ทอดไข่เนี่ย ทอดไข่ใส่ผักชะอม ทอดไข่ใส่ผักขา <laughs> นะฮะ แล้วน้ำปู น้ำพริกน้ำปูนะครับ โอ้ แซ่บ หอม หอม หอมแบบบอกบ่ถูก แซ่บพร้อม ขอทา มะกระเจี๊ยบ แซ่บ มะเขือ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ อร่อย อร่อย ปลาทู กินหัวมันก่อน คนที่กินหัวปลาทูก่อนนี่ หมายถึงบุคคลที่ผู้มีภาวะความเป็นผู้นำสูง <laughs> โอ้ แซ่บ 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 พี่น้องครับ มาเด้อ กินข้าวครับผม ข้าวสวยครับ เยี่ยม เข้าท่าเลย บักมะระขี้นกดิ เป็นจั่งใดก็ เห็นเขาเจ้ากินเป็นแซ่บแต่แซ่บเนาะ มันบ่ขมติหรือมันขมอยู่ ลองเบิ่ง ขม จ้ำรสบ่แซ่บ ช้อนกลาง <laughs> แซ่บแซ่บ หวานเป็นลมขมเป็นยา ผู้ใดเป็นเบาหวานหามากินนะครับ เดี๋ยวบักมะระขี้นกนี่ดี แซ่บ บ่ขมหลายดอก พอกินได้อยู่ โอ้ เข้าท่าเลย ครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำปูนะครับ คันแม่นว่าพี่น้องเฮามีโอกาส ผ่านไปทางภาคเหนือนะครับ ผ่านไปทางภาคเหนือ ทาง อันนี้ผมซื้ออยู่อุตรดิตถ์ อยู่ร้านเพิ่นขายข้างทางนะ เพิ่นขายบักทุเรียนอิหยัง บักลังสาด บักลองกอง บักทุเรียนที่เพิ่นขายอยู่ข้างทางนะครับ ก็แวะ เพิ่นก็มีขายคือกัน น้ำปูนะครับ ของฝากจากทางเหนือ เอามาตำน้ำพริกแซ่บนะครับ เอาใส่แกงก็สิแซ่บคือกันล่ะ ผมคิดว่าเนาะ แต่ว่าเอามาเฮ็ดน้ำพริกนี่เข้าท่านะครับ แซ่บอร่อย อันนี้ฝากให้ไว้ให้พิจารณากัน แม่นว่าพี่น้องเฮาผู้ใดมีโอกาสผ่านไปทางเหนือ อย่าลืมซื้อน้ำปูมาเฮ็ดน้ำพริกครับ แซ่บอีหลี มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันครับบัดเนี้ย <laughs> สิขออนุญาตกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ ลาเลยเด้อ ลาไปเลยนะครับเนาะ ลากันเลยเฮา <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ออยแอแยะคลิปก็ได้ จักว่าเฮ็ดจังใดนะฮะ กะน้องใหม่เด้อครับเด้อ ติชมเด้อ มีอันใดแนะนำก็แนะนำผมเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณเบิดสุคนครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมคลิปของบ่าวไทใต้นะครับ ทั้งต่างประเทศ ทั้ง สปป.ลาว ทั้ง โอ้ หลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง ทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ อ่านคอมเมนต์แล้วมีความสุข มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ เป็นจังใดกะสิพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวไทใต้แหน่เด้อครับเด้อ แล้วก็พี่น้องป้องปายเฮาผู้มายามบ่าวไทใต้ บ่าวไทใต้ก็สิไปยามพี่ยามน้องคือกันเด้อครับเด้อ แต่ว่าช้าในช่วงนี้งานหลายจักหน่อยนะครับ ขอเวลาบ่าวไทใต้ แต่ว่าไปหาเบิดสุคนครับ บ่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> นะครับ มื้อนี้ลาไปเลยครับ ขอบพระคุณหลายๆ กินข้าวเที่ยงก่อนมาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขเบิดสุคน สวัสดีครับ กินข้าวก่อนครับบัดนี้